ทุกคนครับอีก 2 วันเป็นวันที่ 7 เดือน 7 นะครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 7 ชั้นนิยมนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมและพิจารณา
Wow.
และมอบโอกาสให้กับสมาชิกที่พร้อมนะครับ ไปบูชาเพียงราคา 77,777 บาทเท่านั้นนะครับ อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปนะครับทุกคนสำหรับพระแท้ที่มีที่มาที่ไปชัดเจน อย่างพระสมเด็จวัดเกศไชโยองค์นี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกคนได้ดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย พุทธลักษณะสังเกตดูนะฮะเนื้อขององค์พระสวยงามจริงๆนะฮะมีการยุบยับย่นเหี่ยวปริแยกนะฮะและมีมวลสารชัดเจน สังเกตดูที่ซุ้มครับทุกคน ซุ้มจะขมวดม้วนเห็นไหมฮะองค์ประกอบต่างๆนะที่ผมได้เคยเรียนไว้ในคลิปก่อนๆนะฮะเราสามารถที่จะนำมาพิจารณาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิตรงนี้นะฮะที่ฐานชั้นที่2เห็นไหมฮะทุกคนจะมีเนื้อเกินออกมายื่นออกมานะฮะเหมือนกับเดือยไก่นั่นเองนะครับทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญนะฮะคือหลักของธรรมชาตินะฮะซึ่งเป็นพระที่แท้และแลง่ายจริงๆนะครับทุกคน ขอบด้านข้างนะฮะทุกคนผมเคยบอกแล้วว่าลักษณะเด่นของพระสมเด็จวัดเกศไชโยนั้น จะต้องเป็นมนๆนะฮะจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับทุกคน และด้านข้างทั้งสี่ด้านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ จะต้องเป็นมนๆไม่เหลี่ยมนะฮะถ้าเราพลิกมาดูข้างหลังก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนการปริแยกทุกสิ่งทุกอย่างการยุบเห็นไหมฮะ องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับทุกคนจริงอยู่นะครับเป็นพระที่แท้ที่แลง่ายนะครับองค์นี้แต่พบเจอได้ไม่ใช่ได้บ่อยนะครับ ทุกคนและที่สำคัญนะครับ มีเงินก็ไม่สามารถที่จะครอบครองได้นะครับ เพราะไม่รู้จะไปหาเช่าที่ไหนนะครับ ส่วนวันนี้นะที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนั้น เป็นวันพิเศษจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดใครพร้อมและก็ มีความเชื่อความศรัทธา ผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ อัปเดตพระเครื่องเมืองไทย ติดตามช่องผมไว้นะครับ สวัสดีครับ